ค่ะก็อยากจะเชิญชวนประชาชนนะคะ ที่มีจิตศรัทธาก็อยากจะให้มาวัดบางหญ้าแพรกอะค่ะมาหาหลวงพ่อมาลัย ซึ่งท่านก็ แล้วก็หลวงพ่อใหญ่อะค่ะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เมื่อเราขอพรท่านเราก็จะประสบผลสำเร็จคิดดีทำดี เราตั้งใจมุ่งหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะ
เอาเลย
ค่ะ ก็เรามาวัดบางหญ้าแพรกเมื่อเรามาหาหลวงปู่ใหญ่ได้เดินรอบสามรอบของโบสถ์นะคะ มันก็รู้สึกว่าเป็นที่พึ่งทางใจ มันสบายใจแล้วรู้สึกว่าคิดหวังอะไรก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาค่ะ
เคยเคยมาขออะไรไหมครับ ขอหลวงปู่ใหญ่
เคยค่ะ
ได้สำเร็จใช่ไหมครับ
ก็ถามว่าสำเร็จไหมเราก็ว่ามันสำเร็จนะคะ
อ๋อ ผมเคยถามสัมภาษณ์ไปเนี่ยเขาขอหวยอะไรเงี้ยเขาก็ถูกนะ
ค่ะ
ขอเรื่องงานก็มี
นี่ ใช่ค่ะ
นะครับ อ่า
ส่วนมากจะขอเรื่องงานมากกว่า
เรื่องงานนะอืม
ค่ะ เพราะเราทำธุรกิจอะค่ะ เราก็ขอเรื่องงานเรื่องบริวาร
อืม
ให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง
ครับ อืม
แล้วก็ขอแต่สิ่งดีๆอะค่ะ เข้ามาในชีวิตค่ะ
แล้วหลวงพ่อมาลัยล่ะครับ ที่มากราบรู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกว่าเมื่อท่านเจิมดวงตาสวรรค์ให้ มันก็มีอะไรที่ปาฏิหาริย์ดีๆเกิดขึ้นอะค่ะ
อืม อืม ครับ อ่ะ พี่ผู้ชายบ้างครับ
<laughs>
ก็มาหาหลวงพ่อก็ ดีครับ ก็ท่านก็เป่าหัวให้อะไรให้อย่างเงี้ย
อ๋อท่าน
ก็มา
หลวงพ่อทักรายการของหลวง
ครับ
ก็มาขอพรท่านให้มีงานมีบริวาร
พ่อก่อน
ก็มีคนอื่นเขาไม่มีงานกันเราก็มีงานตลอดทำ
เห็นพี่มีพระของพ่อเยอะเลย ประสบการณ์มีไหมครับ ที่แบบเจ๋งๆเลย อ๋อ คือ คือมี
ก็เคยตกอุบัติเหตุก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรเลยนะ
ครับ
ตอนนั้น ตอนนั้นพกพระหลวงพ่อพระอะไรฮะ ตะกรุดตีใหญ่หรือว่าไงฮะ
ครับหมดห่อนี่เลย
มนคอนี่แหละฮะ โอ้ แฟนพันธุ์แท้เลยนะ
แกแกชอบจอมพลังของขลัง
เป็นคนที่มีศรัทธาจริงๆนะครับ
ครับก็
เหมือนครับ
ให้มาวัดบางยะแพรกครับดีครับ ก็ ประสบการณ์ก็เคยรถล้มก็ไม่เป็นไร ก็มาไหว้หลวงปู่ มาลัยก็ดีครับ ท่านครอบเศียรอะไรให้ก็ดี
ขอให้มาพึ่งทางหลวงพ่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ขอเชิญชวนมาซึ่งหลวงพ่อท่านก็มีวิธีครอบเศียรเจิมดวงตาสวรรค์ ก็เป็นสิ่งนำทางอะไรที่ดีๆให้เราหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งหลวงพ่อมาลัยเราก็อยู่ที่ วัดบางหญ้าแพรกอะค่ะ ก็มีป้ายนำทางมาได้ง่ายๆนะคะ